ท่าน ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเบญจลักษ์จำกัด ท่านคณะกรรมการ ท่าน แขกผู้มีเกียรติและท่านสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานใน พิธีเปิดโครงการส่งเสริมการทำธุรกิจร่วมกับสหกรณ์ ประจำปี 2554 ของสหกรณ์การเกษตรเบญจลักษ์ในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวของท่านประธานนะครับสหกรณ์การเกษตรเบญจลักษ์ของเราเนี่ยนะครับ ตั้งมาตั้งแต่ปี 2537 ปีนี้ก็เป็นปีที่ 18 นะครับตั้งมา 18 ปีแล้ว จากทุนเรือนหุ้นครั้งแรก 8,000 บาทนะครับเมื่อกี้ผมฟังท่านประธานกล่าวว่าตั้งสหกรณ์ครั้งแรก มีสมาชิกมาลงขันลงหุ้นกัน 8,000 บาท ปัจจุบันนี้ทุนเรือนหุ้นผ่านมา 18 ปี มีถึง 22 ล้าน เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากครับและผมก็เชื่อว่า ในเขตอำเภอเบญจลักษ์เนี่ย ไม่มีสถาบันของ ประชาชนหรือของชุมชนไหน ที่มีเงินของประชาชนหรือเงินของสมาชิกมาก เท่ากับสหกรณ์เบญจลักษ์นะครับนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราครับ เรารวมคนกัน 1,500 กว่าคนนะครับ 1,599 คนขาดอีกคนเดียวก็จะเป็น 1,600 คน นะครับคน 1,600 คนในอำเภอเบญจลักษ์มารวม กันนะครับรวมคนกันแล้วก็เอาเงินมารวมกันเนี่ยได้ถึง 22 ล้าน เพื่อที่จะดำเนินงานต่างๆที่จะช่วยเหลือพวกเรานะครับช่วยเหลือพวกเรากันเองในหมู่สมาชิกของสหกรณ์